ดูง่ายนะนะฮะ กดหัวเข้าครับ มาแล้วมาแล้วหนึ่งเม็ดการเบ่งนะครับ เบ่งแรงนะ สายหางครับมันติดก้นก้อนทอง เห็นไหมน่ะ ก้อนเงินน่ะเขาอึเต็มเลยนะก้อนทองนี่มาก้อนเดียวนะ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับแล้วก็ น้องก้อนเงินนะครับนี่น้องก้อนเงินครับดูกระดองน้องก้อนเงินตอนเช้าๆนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ดูดูเขาจอยเล็บจิกอีกแล้ว นี่ยังเอื่อยอยู่นะครับ แดดดีนะ แดดดีก็เลยพามาออกแดดนะครับ อ่ะลงน้ำไป โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปล่อย ต่อไปนะครับแล้วก็ น้องก้อนทองของเราเห็นไหม กระดองสวยๆนะครับ จะเป็นแบบขุยๆนะเห็นไหม ขุยๆนะเยอะนะครับ เป็นขุยต่างๆนะเยอะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะกำลังโตครับลอกคราบ เป็นธรรมชาติของสัตว์เลื้อยคลานนะครับก็จะมีการลอกคราบกันบ้างนะครับโอ้โหลงน้ำปุ๊บกินน้ำเลยนี่นี่กินน้ำอยู่นะครับเห็นไหม กำลังกินน้ำนะครับ อืมจุ่มหัวนี่จุ่มไปแล้วจะถึงคอละ กินน้ำนะครับกินน้ำ แดดดีมากนะครับวันนี้ แดดดีมากเลยน่าจะ ได้รับรังสีเต็มที่นะ แล้วก็ได้รับอุณหภูมินะครับแล้วก็ความร้อนนะเขาเรียกอะไรนะ อบอุ่นร่างกายนะครับสำหรับสัตว์เลือดเย็นนะ เพราะเขาเป็นเต่าเนาะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ก็จะต้องการการตากแดดนะครับในยามเช้านะ แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยไปนั่งตากแดดทุกวันเนี่ย เกรียมแน่นอนครับ เกรียมแน่นอน แบบ แดดเนี่ยแดดดีจนแสบตาครับผม นะ พอได้แดดดีๆเนี่ยฉี่ไวเลย โหแบบพุ่งปิ๊ดอือหือ แดดดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวช่วยน้องเขาหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำราดหลังนะครับ เพื่อปรับลดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป แดดเผาหลังไหม้ ใช้น้ำช่วยนะครับ ให้เอ่อชุ่มชื้นเนาะ อืมพอได้น้ำที่หลังก็เริ่มทิ้งตัวครับ เริ่มทิ้งตัวครับ อ๋อเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเนี่ย ชิลครับพ่อ รู้สึกสบายจังเลย ชอบจังเลยแดดแบบนี้ ก้อนเงินก็ชอบกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมาคุย นะครับ เดี๋ยวขยับออกไปหน่อยเนาะ เริ่มแดดเริ่มไล่ เอ่อ ร่มเข้ามานี่แล้วครับ อืม นะครับ มีฟองขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยแสดงว่ากำลังเริ่มมีการเบ่งนะ เริ่มมีการเบ่ง แต่ยังไม่เบ่งเต็มที่ ถ้าเบ่งแล้วอึออกเนี่ยก็จะมีการหดหัวเข้าหดหัวออกนะครับ ในเต่าเนี่ย กระต่ายเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย หัว หัวเข้าปุ๊บมีขี้พุ่งเลย อืม แดดดีจริงๆ เหมาะกับการซักผ้าตากผ้าเลยนะครับเนี่ย แดดอย่างนี้ตากผ้าครึ่งวันก็แห้งแล้วนะครับ ดูครับกินน้ำแล้ว กินน้ำเก่งครับ กินน้ำเก่ง แล้วก้อนเงินก้อนทองเลยเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเบ่งกันหรือยังนี่ อ่า ก้อนเงินเบ่งบ้างแล้วครับ เบ่งฉี่นะ เบ่งฉี่ครับ ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นก้อนนะ ตอนนี้เป็นน้ำอยู่ ก้อนยังไม่มาครับ น้ำมาก่อนนะ น้ำฉี่นั่นฟองเริ่มมาแล้วครับ ฟองออกตูด นั่นนะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาแล้ว ก้อนเงินนี่ทางขาแล้วครับ สังเกตไม่ค่อยยากนะ สำหรับการอึการฉี่ของเขาเนี่ย ดูง่ายนะ นะฮะ หดหัวเข้าครับ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งเม็ด มาครับ โผล่แล้วครับ โผล่แล้วครับ โอ้โห คลอดออกมาแล้ว ตอนนี้หัวโผล่แล้วครับ เริ่มคลอดออกมาแล้ว อือหือ ดูเบ่ง มาแล้วครับ หนึ่งเม็ด แตกด้วย เราก็ให้เขาอึออกมาได้เยอะที่สุดนะ ให้เวลาเขาหน่อยเนาะ เดี๋ยวเวลาเข้าไปในพื้นที่เลี้ยงนะครับ ก็จะไม่เลอะนะ เพราะว่าเขาอึในน้ำหมดแล้วนะ ปัญหาเรื่องการเก็บอึอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ กลิ่นรบกวนก็จะไม่มีนะ เราให้เวลาเขาหน่อย อ่ะ ก้อนทองก็เริ่มมาแล้ว มีฟองออกก้นเหมือนกันแล้วครับ เริ่มมาแล้ว โอ้โห ดูดูดู เบ่งครับ ยืดหัวเข้า ยืดหัวออก นี่คือการเบ่งนะครับ เบ่งแรงนะ อ่า สายหางครับ มันติดก้น อ่า มีกินน้ำด้วยนะ เห็นไหม อึด้วยกินน้ำด้วยนะครับ ก้อนทองนี่หันมามองเรานะตอนนี้ ผมจะอึอย่ามามอง อายนะ อืม อึไปเถอะ เห็นจนชินแล้ว ก็ผมอายอ่ะ คนเห็นกันทั้งโลก ไม่กล้าเลยนะเนี่ย ดูก้อนเงินสิ ก้อนเงินมันอึไม่อายเลย เราไม่อายเราปวด ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราหันก้นหนีก่อนแล้วว่าเราจะอึ อึไปทางนู้นดีกว่า อ่าครับ ก้อนทองของเราก็ โอ้โห ก้อนทองที่ดูจะแบบอึสวยนะ คือไม่แตกนะครับ อึสวยนี่คือไม่แตกนะ แต่ดูของก้อนเงินเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มีแตกบ้าง มีแบบเป็นเศษเศษบ้างอะไรเงี้ย มาแล้วครับ มีเศษหญ้าออกมาด้วย ถ้าเป็นลำต้นหญ้าเนี่ยก็จะออกมาแบบดูเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นใบเนี่ยก็จะย่อยหมดนะครับ เพราะว่าใบมันอ่อนเนาะ ส่วนลำต้นของหญ้าเนี่ยมันแข็งนะครับ น้องก็กินได้นะ แต่ก็แค่ดูดซึมสารอาหารนะครับ ส่วนกากใยเนี่ยก็ยังเป็นก้อนอยู่เนาะ เป็นชิ้นเลย ส่วนใบหญ้าที่กินเข้าไปนี่ก็ย่อยหมดนะครับ ไม่มีเศษเลย อืม ก้อนทอง เห็นไหมน่ะ ก้อนเงินน่ะเขาอึเต็มเลยนะ ก้อนทองนี่มาก้อนเดียวนะ แล้วก็ไปอยู่ตรงอึน้องนะครับ น้องก็กินน้ำ เอาเข้าไป เอาเข้าไป บ้านนี้ ทั้งอึทั้งกินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนน้ำนะ ให้เขาอึก่อนครับ ให้เต็มที่นะ เพราะบางทีเนี่ยจับเขายกนะครับ ตอนกำลังอึนะครับ ก็เกิดอาการแบบหยุดอึขึ้นมาทันทีนะ ก็ให้เขาอึไปก่อนนะครับ เราลาดหลังกระตุ้นหน่อยนะครับ เอา เอา เอาไปเคลียร์อึก้อนเงินแตกกระจุยนี่ก็น้ำขุ่น กินไม่ได้อีก เราก็ลาดหลังครับ กระตุ้นเขาหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังแห้งเกินไปนะครับ มีอาการเบ่งและก้อนเงิน นั่นเอาเบ่งแล้ว ก้อนเงินของเราเบ่งอีกแล้วนะครับ โอ้น้ำจะหมดขวดแล้ว ดูก้อนทอง ก้อนทองเบ่งบ้างแล้ว ไปกระจุกอึกันอยู่ตรงนั้นครับ เอาเข้าไป ให้มันขุ่นกันไปฝั่งฝั่งหนึ่งใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งก็ใส อีกฝั่งหนึ่งขุ่นแล้วครับ ฝั่งนี้ ตรงที่เขาอยู่กันในน้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นนี่ไม่ใช่จากอะไรนะ จากอึนะครับ แล้วก็ฉี่นะ แช่น้ำที่ยังกว้างครับ มาเบียดกันเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้อึก้อนเงินเนี่ยมาอีกแล้วนะ เห็นไหม เบียดกันอยู่ตรงนี้นะ อึ ก้อนทองก็กำลังเบ่งนะครับ อึแข็งนะ หรือว่าไม่เบ่งก็ไม่รู้นะ แต่ยังไม่ออกเลยนะครับ คาก้นอยู่นะครับนี่ครับ อื้อหือ คาดาก ถ้าเป็นภาษาอีสานในขี้คาดากครับผม มาแล้วครับ เม็ด เม็ดหนึ่งครับ ก้อนทองนี่ <coughs> ก้อนทองนี่อื้อออกมาแบบว่า เป็นก้อนสวยนะครับ เห็นไหม ไม่มีแตกเลย อึจับก้อนดีมากเลยนะ เก็บก็ง่ายนะ ถ้าเกิดไปอึในพื้นที่แห้งเนี่ย แป๊บเดียวก็แห้งนะครับ แห้งก็เป็นก้อนเนี่ย หยิบออกได้เลยนะ แล้วเป็นของก้อนเงินเนี่ย ดูดิ แตกหมดเลย กระจุยกระจายนะครับ เละเทะไปหมดเลยนะ ก้อนเงิน อันนี้ก็ให้เขาอึนะครับ น้ำแรกเนี่ย ให้เขาอึให้สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างตัวในอีกน้ำที่สองนะ ถึงจะพาเขาเข้าตู้ได้นะครับ เอาดูแบบมีคราบอึคราบอะไรติดกระดองอะตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ยังไม่อยากจะไปยกตัวเขานะ พอยกตัวเขาปุ๊บ เขาก็จะเลิกอึทันทีเลยพอไปอยู่ในน้ำที่สองเนี่ย ก็โอเคครับ วันนี้ดูเต่าอึกันนะ ตอนเช้าๆนะครับ แดดดีๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับ Chon Garden Nature นะครับ หากมีช่วงบางตอนนะครับ ผิดพลาดประการใดนะ ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย